สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่นะครับ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับแอดก็ให้นะครับ แอดให้เด่นอยู่ที่ห้ารองสองก็จะมาอยู่ที่ตัวรองนะครับเข้าวิ่งเข้าลูดอยู่ที่ สอง หนึ่ง แล้วก็เจาะอยู่ที่สอง หนึ่งนะครับ สำหรับงวดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับแอดก็จะให้ตัวเด่นอยู่ที่ เด่นหกรองสามนะครับจับคู่ก็จะมีอยู่ที่นะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ เจ็ด หกสาม แล้วก็แปดหกสามนะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ